อิหยัง หน้าข่อยใหญ่บ่ ดีบ่บัดนี้ นี่ ว่าแม่นใหญ่บ่ดี
ดี
ตอบดีก็ดีเด้อ ตอบบ่ดีนี่ เจอดีเด้ มันจะมาเบิ่งอีหยังเนาะ แต่ละมื้อ หน้าข่อยใหญ่บ่
ใหญ่
อิหยัง หน้าข่อยใหญ่บ่ ดีบ่บัดนี้ นี่ ว่าแม่นใหญ่บ่ดี
ดี
ตอบดีก็ดีเด้อ ตอบบ่ดีนี่ เจอดีเด้ มันจะมาเบิ่งอีหยังเนาะ แต่ละมื้อ หน้าข่อยใหญ่บ่
ใหญ่
อิหยัง หน้าข่อยใหญ่บ่ ดีบ่บัดนี้ นี่ ว่าแม่นใหญ่บ่ดี
ดี
ตอบดีก็ดีเด้อ ตอบบ่ดีนี่ เจอดีเด้
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำเด้อจ้า